สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำ VVIP โดยได้โพสต์คลิปที่ว่า
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่าน
โอ้ ร่วมทำบุญด้วยเลยขอบคุณครับ สร้างองค์ปู่นะครับ FC โอ้น้ำใจงาม
ใครจะอุดหนุนสินค้าผ่านช่องจันหอมผ่านทุกช่องเด้อร่วมทำบุญนะจนปู่โตเด้อจ้าขอบคุณเจ้าลุงค่ะ
คุณพือใบหนาดยังได้มีการโพสต์ข้อความด้วยว่า ไม่คานเข่าเข้าไปถวายเลยล่ะ แกะดูอย่างไว แต่สงสัยข้างในซองน้อยไปหน่อย ดูหน้าสิ ผิดหวังอย่างแรง แถมเดินหนีอย่างไว มึงอย่างุบงิบนะจำเลย หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ทำบุญกับคนบาปเนี่ยนะ ควายไม่มีวัวผสมเลย20 บาทก็รู้แล้วล่ะ กราบไหว้ลงคอ จิตใจทำด้วยอะไร ดูหนังหน้ามันสิ สงสัยใส่มา500จำเลยไม่ปลื้ม เขาร่วมทำบุญแกก็แกะซองดูตอนนั้นเลยหรอ สอนนิสัยเสียมารยาท การทำบุญเขาจะร่วมทำเท่าไหร่ มันก็แล้วแต่ศรัทธา และแล้วแต่กำลังทรัพย์ของเขา แกจะมาโชว์สันดอน สันดาน เงินร่วมทำบุญ เก็บลงกระเป๋าตัวเองนะเว้ย แทนที่จะเดินมาสร้างภาพขอบคุณต่อหน้ากล้องกันหน่อยก็ไม่ได้ หืย มันเดินหนีก่อนเลยวุ้ย เทพแห่งขอทานต้องไอ้ขาสั้นนี่เลย ต้องเป็นคนสันดานที่ถูกสั่งสอนมาแบบไหน แกะซองต่อหน้าคนยื่นซองให้ แต่ก็เหมาะกับคนพวกนี้เนาะ ใช่ใช่คิดเหมือนกันเลย ขนาดนี้ยังมีคนให้ค่ามันเนาะ คนให้ตาสว่างหรือยัง ยังมืดอยู่หน้ามืด ถอดแต่ใจไม่พอปากแกอย่าถอดต้องด่าต่อไป โอ้ยนางแก่ไหว้แล้วไหว้อีกมันเป็นพ่อของแกหรอ เสียมารยาทสุดก็ไอ้พลนี่แหละ แกะต่อหน้าชักสีหน้าแบบทำไมน้อยจัง เฮ้ยแกะดูตรงนี้เลย โหอะไรมันจะขนาดนั้นแล้วแสดงออกมากหน้าตา มันเกิดมาเป็นคนได้ไงวะเนี่ยคนอะไร อัปปีชิปิง หลักหมื่นขึ้นฆาตกรถึงจะยิ้มรับ หลักร้อยหลักพันหน้าก็จะประมาณนี้ จะเดินหนีได้ยินว่าเงินรวมทำบุญหันกลับมาอย่างไว แกะซองเห็นข้างในไปอย่างเร็ว มันเดินหนีแล้วนะนั่น งอกงอกเพราะเกิดนานจริงๆไปลามาไหว้ มันไม่เอาส้นตีนยันหน้าก็บุญแล้วล่ะ เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณหยุดแสมแพมกันต่อนะคะ โดยคุณหยุดแสมแพมได้มีการโพสต์คลิป ของไอ้สุนัยที่มีการรีวิว ศาลาและปาริจิตองค์จำลองของนายชัยพล คุณหยุดแสมแพมยังได้โพสต์ข้อความที่ว่า สุนัยรายงานแต่เช้าเลยเชิญรับชมการรีวิวศาลาใช่สิสุนัยลุงต้มป้าตุนจะสร้างอะไรก็ได้ก็แค่จัดโปรเอา ไม่ต้องกลัวใครร้องเรียนเพราะเป็นที่ดินของตัวเอง พวกแกภูมิใจมากเนาะ เอาปาริจิตมาเป็นเครื่องมือทำมาหากินกันบาปกรรมมนุษย์ติ่งกรุณาคิดตามแสมนะ ก่อนอื่นเลยนะ ถ้าปาริจิตศักดิ์สิทธิ์จริงทำไมชีวิตไอ้ต้มกับนางตุน ถึงจุดๆต้องมาออดอ้อนมนุษย์ติ่งซื้อโปสร้างปาริจิต ทำไมมันไม่นั่งกราบไหว้ขอไปสิ ขอปาริจิตไปสิ มีของดีอยู่กับตัวแท้ๆทำไมพวกมันยังบ่นไม่มีเงินแปลกไหม จนจนกันเป็นแถวสารพัดปัญหา ถ้าปาริจิตขลังจริงศักดิ์สิทธิ์จริงอย่างที่อวดอ้างสรรพคุณ ชัยพลสมพรและลิ้วล้อคุณภาพชีวิต คงจะไม่รันทดแบบนี้หรอกนะ ทุกวันนี้ก็สร้างภาพอดอดอยากอยาก หลอกล่อมนุษย์ติ่ง ย้อนแย้งไปนะ โฆษณาปริจิตไว้อย่างเยอะ ขออะไรก็ได้ มนุษย์ติ่งก็ดูเอานะ ขนาดพวกมันทั้งรำทั้งไหว้ มีใครได้โชคลาภก้อนโตบ้าง ไม่มีใช่ไหมครับ ก็มีแต่วันๆอ้อนมนุษย์ติ่ง ให้ช่วยอุดหนุนซื้อสินค้าถูกป่ะ ไม่จ้างก็ไม่รำ สรุปปาริจิตก็เป็นได้แค่สินค้า เครื่องมือทำมาหากินเท่านั้นเอง ความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ไม่มีแล้วครับ ถ้าปาริจิตมีจริง ต้องแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์บ้างสิ ต้องสั่งสอนให้ไอ้ต้มกับนางตุนได้สำนึกในบาปที่ทำ มันเอาปาริจิตมาหากินแบบนี้ยอมได้ไง หลอกล่อ ต้มตุ๋นมนุษย์ติ่งขนาดนี้ ปาริจิตยอมได้ไงฮะ โถ ไหนว่าศักดิ์สิทธิ์นักศักดิ์สิทธิ์หนา จัดให้มันหน่อยสิ รออะไรเล่า แซมจะบอกอะไรให้นะ มนุษย์ติ่งทั้งหลาย เทวดา เทพ พญานาค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน จะมาอยู่กับคนแบบนี้ ถ้าปู่ปาริจิตขลังและศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ทำไมปล่อยให้ชีวิตไอ้ต้มกับนางตุนไม่เจริญแบบนี้ คงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ไอ้ต้มกับนางตุนถูกรางวัลไปแล้ว ขนาดมันซื้อทุกงวดหลายใบด้วยสิ คงไม่ปล่อยให้มาจัดโปรหลอกล่อมนุษย์ติ่งแบบนี้หรอก คิดสิคิด คุณภาพชีวิตเปลี่ยน เพราะเงินชาวบ้านทั้งนั้น เอาเหอะ กรรมในครั้งนี้แสมเชื่อ ใครร่วมสร้างเวรสร้างกรรม มีส่วนร่วมสร้างปีศาจสองผัวเมียขึ้นมา ยัดเยียดความเชื่อให้ เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหากิน ไม่ว่าจะเป็นใคร แสมเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม จะโอนเงินจะช่วยเหลือใครคิดสักนิด คิดเยอะๆ มนุษย์ติ่ง อย่าเป็นคนโง่ ให้มิตรหลอกล่อ ลวงหลอกอีกเลย ค่อยบ่อยากเว้าหลาย คิดสิ คิดบ้าง สมองมีบ่พวกเจ้า หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า พวกมันคงลืมน้องชมพู่เด็ก3 ขวบผู้น่าสงสารไปแล้ว ศาลาพักศพไม่ต้องพักข้างทางที่มีใครผูกคอตายใส่ขื่อมา หรือยังไม่รู้น่ากลัว สร้างเองโปรโมทเองกันเอง นักเลงพอไหมไอ้พังนางตุน ช่วยกันทำมาหาแดกกันจริงๆนะพวกแก ติ่งจำเลยเตือนไปก็แค่นั้น มันเป็นมาตั้งแต่เกิดส่วนมากถ้าคนที่มีสมองเขาดูพฤติกรรมพวกจำเลยต้องรู้แล้วว่าไม่ใช่คนดี ให้ถมเท่าไหร่มันก็ไม่เต็ม เตือนไปก็เท่านั้นติ่งจำเลยยอมที่จะโง่เองหลงในความล้อหล่อตรงไหนของไอ้จำเลย พวกที่โอนให้มันนี่โง่หรือเปล่า บอกโอนทำบุญไปสร้างสิ่งปลูกสร้างในที่ของมันทำบุญตรงไหนต่อไปมันเก็บค่าเข้า ก็จ่ายให้มันอีกโคตรโง่เลย รอเงิน FC มาทำเสา แล้วก็เขียนชื่อผู้บริจาคแปะไว้กับเสา